สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาเจอกับ สิบห้า พื้นที่ สิบห้า แห่งความมหัศจรรย์นะครับ จากการดำเนินโครงการบูรณาการมหัศจรรย์ สาม ดี สู่ชุมชน เพื่อเด็กปฐมวัย โดยการนำแนวคิด สาม ดี จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ลงสู่ครอบครัวและชุมชน ให้เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ ให้เกิดการดูแลเด็กปฐมวัยในชุมชน และในครอบครัว จะมีความมหัศจรรย์อะไรกันบ้างนั้น ไปเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ชมรมผู้สูงอายุบ้านล้านตอง ตำบลสันทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มชมรมของผู้สูงอายุในบ้านล้านตอง เป็นข้าราชการวัยเกษียณ ที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานพัฒนา โดยการพัฒนาเด็ก เยาวชน ครอบครัวในชุมชน ทำให้เห็นความมหัศจรรย์ โดยเฉพาะการลดช่องว่างระหว่างเด็กและผู้สูงอายุ รวมถึงการทำกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเฉพาะการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของบ้านล้านตอง ให้คงอยู่ไว้ในเยาวชนรุ่นต่อไป บ้านห้วยก้างนาล้อม สังกัดเทศบาลตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น โดยคุณครูได้เชื่อมประสานกับชุมชนและครอบครัว ให้เกิดกิจกรรมร่วมกันในการดูแลเด็กปฐมวัย เกิดพื้นที่เล่น เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ในครอบครัวอย่างมากมาย โดยเฉพาะในพื้นที่ของชุมชนที่เด็กและผู้ใหญ่สามารถใช้พื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกันได้ เทศบาลตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะจากฝ่ายบริหารของเทศบาล ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย และเยาวชนในชุมชน เกิดเป็นพื้นที่เรียนรู้ พื้นที่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะเกิดกิจกรรมในสภาเด็กของเทศบาล และมีผู้ใหญ่บ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จึงถือว่าเทศบาลตำบลทากาศเป็นพื้นที่ที่เข้มแข็ง เหมาะสำหรับการขยายแนวคิดและพัฒนา ของการดูแลเด็กปฐมวัยในครอบครัวและชุมชน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.นิคมพัฒนา สังกัดอบต.นิคมพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น โดยมีผู้ใหญ่บ้านที่มีความเข้มแข็ง ขับเคลื่อนแนวคิดของการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยสละพื้นที่ของตัวเอง เพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้ร่วมกันออกแบบพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย จึงเกิดกิจกรรมการเรียนรู้มากมาย และมีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนในชุมชนอีกด้วย และนอกจากนี้ยังเกิดกิจกรรมในครอบครัวที่หลากหลาย โดยเฉพาะครอบครัว สาม ดี ที่เกิดพื้นที่การเรียนรู้และการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านใหม่ราชบำรุง สังกัดอบต.สังโค้ง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ความมหัศจรรย์ที่คุณครูและคณะทำงานในชุมชน ร่วมกันขับเคลื่อนในการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย เกิดเป็นพื้นที่เรียนรู้ที่หลากหลาย และกระจายไปยังทั่วชุมชน มีทั้งหมด เจ็ด แห่ง ซึ่งเยอะมากๆ จึงเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นของบ้านใหม่ราชบำรุง อีกทั้งยังมีกลุ่มเยาวชนที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงครอบครัวที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมครอบครัว สาม ดี และมีกิจกรรมที่โดดเด่นคือการจัดการขยะในครอบครัว โดยเด็กปฐมวัยและผู้ปกครองร่วมกันดำเนินกิจกรรมนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกุดแคน สังกัดอบต.พระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เกิดความเข้มแข็งของชุมชน โดยคุณครูเป็นผู้ประสานงาน ให้เกิดความร่วมมือของชุมชนในการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะต้นไม้มหัศจรรย์ที่มีความโดดเด่น และเป็นจุดรวมของเด็กและเยาวชนในชุมชน ซึ่งต้นไม้มหัศจรรย์ดังกล่าว คือการสละพื้นที่บางส่วนของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้เด็กในชุมชนได้มีพื้นที่เรียนรู้ พื้นที่เล่นและพื้นที่กิจกรรม นอกจากนี้ยังมีพื้นที่อื่นๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านหนองกุดแคน อีก เก้า พื้นที่ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของบ้านหนองกุดแคน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาทาม สังกัดอบต.ป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น โดยผู้ปกครองครอบครัว สาม ดี สละพื้นที่บางส่วนในบริเวณบ้าน ให้เด็กในชุมชนได้มีพื้นที่เล่น ได้มีพื้นที่ทำกิจกรรม จึงเกิดเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง และเด็กมีพื้นที่สร้างสรรค์เป็นของตัวเอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไม้เล่า สังกัดเทศบาลเมืองหงส์ อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด คุณครูและผู้นำชุมชน ร่วมกันจัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนในชุมชน โดยเปิดพื้นที่ศาลากลางบ้านหรือโดมหมู่บ้าน ให้เด็กและครอบครัวได้เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวาดรูประบายสี กิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน และอีกทั้งยังสร้างพื้นที่เล่นพื้นที่เรียนรู้ในบ้านของเด็กๆ โดยผ่านกิจกรรมครอบครัว สาม ดี อบต.โนนกุง อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินกิจกรรมโดยมีคุณครูปฐมวัยเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ของชุมชน ให้เกิดกิจกรรมเรียนรู้ระหว่างเด็กและผู้ปกครอง โดยจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี เพื่อให้เด็กสนใจมาทำกิจกรรมมากขึ้น ห่างไกลจากโทรศัพท์มือถือ และที่สำคัญ ครูปฐมวัยได้ประสานงานกับทางวัด จึงเกิดกิจกรรมการเรียนรู้วาดภาพกำแพง จึงทำให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ที่น่าชมและสวยงามของชุมชนอีกด้วย ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหลายฝ่ายของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน กลุ่มเยาวชน และฝ่ายบริหารของอบต.ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกาเด สังกัดอบต.บ้านควร อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้กลายเป็นแหล่งพื้นที่เรียนรู้ที่สำคัญของชุมชน โดยพ่อแม่และผู้ปกครองนำเด็กมาเล่นมาทำกิจกรรมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอย่างต่อเนื่อง เพราะที่นี่ถือเป็นจุดศูนย์รวมของคนทุกวัยในชุมชน อีกทั้งยังได้ดำเนินกิจกรรมกับครอบครัว สาม ดี และพัฒนาพื้นที่ต่างๆของชุมชน ให้เกิดเป็นพื้นที่เรียนรู้ที่หลากหลาย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำมัสยิดมูไฮบาตูอิสลามียะ อบต.ตามยู อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส คุณครูและผู้นำชุมชนได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาเด็กในชุมชน โดยเฉพาะในครอบครัว สาม ดี ที่เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้ง และนอกจากนี้ยังได้นำหลักศาสนาเข้ามาร่วมในการพัฒนาเด็กด้วยแนวคิด สาม ดี อีกด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตาสา สังกัดอบต.พะล่อน อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ครูและผู้นำศาสนาร่วมมือในการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยจัดพื้นที่สร้างสรรค์ในมัสยิด ทำให้เด็กๆ และเยาวชนในชุมชน มีพื้นที่ทำกิจกรรม พื้นที่เล่น และเป็นพื้นที่ที่คนวัยสามารถเข้าถึงได้ อีกทั้งยังได้นำหลักศาสนามาพัฒนาเด็กด้วยแนวคิด สาม ดี อีกด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตรีมิตร สังกัดเทศบาลเมืองสะเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ได้เน้นกิจกรรมในการพัฒนาสื่อเด็กปฐมวัย โดยจัดเป็นพื้นที่เรียนรู้และสื่อสร้างสรรค์ เพื่อให้เด็กมีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมทั้ง รวมทั้งการดำเนินกิจกรรมครอบครัว สาม ดี